จน์ไพโรจน์นำทีมน้องๆมาเล่นกันแล้ว สนามเล่นที่เป็นธรรมชาติของน้องๆเหมียวที่ดีที่สุด คือสวนป่า สวนป่าหลังวัดหลังกุฏิหลวงปู่นี่ คือสถานที่ที่ น้องๆเหมียวมาเล่นแล้วสบายใจ ปลอดภัยหายห่วง อยู่ตรงนี้ไม่มีใครรบกวน รถก็ไม่มา หมาก็ไม่มี เป็นสถานที่ที่ เล่นแล้วสบายใจ สบายใจ สบายใจ ไพโรจน์อยู่ตรงนี้สบายใจที่สุด มาถึงก็นอน นอนพักผ่อนสบายใจ มีหลวงปู่อยู่ด้วยปลอดภัย แน่นอน ปลอดภัยแน่นอน น้องๆก็มาเล่นด้วย น้องๆก็มาเล่นด้วยกัน บุญทอง บุญทองลองฝนเล็บดูสิ ขึ้นต้นไม้ได้ไหม บุญทองยังว่า ผมยังขึ้นไม่ได้ครับ ยังเด็กอยู่เลย แข็งแรงยังไม่แข็งแรงดี แขนขายังไม่แข็งแรงเลย ลุงไพโรจน์ก็ว่า ลุงไพโรจน์ก็ขึ้นไม่ได้ครับ เพราะลุงไพโรจน์พุงใหญ่และกินเยอะไปหน่อย เดี๋ยวลองดูพี่เพชรดำสิ เพชรดำน้อยขึ้นได้ไหมคะ เพชรดำน้อยขึ้นได้ไหม หรือว่าบุญเรือง เอาบุญเรืองพาน้องขึ้นหน่อยเร็ว บุญเรืองพาน้องขึ้นต้นไม้หน่อยดิ ขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นได้ไหมคะ มาทางนี้ ทางนี้เพชร ไม่ใช่เพชร ทางนี้ พร ทองแดง พรทองแดงเข้ามาทำอะไร ฉี่ <laughs> เข้ามาฉี่ในป่าแล้ว อ่า ตามกันมาเลย ตามกันมา ใครจะขึ้นต้นไม้ก็ขึ้นนะ ใครจะนอนเล่นก็ตามสบาย ไพโรจน์บอกว่า ลุงไพโรจน์นอนดีกว่า นอนดูน้องๆเล่นดีกว่า หันมาทางนี้ใครเอ่ย อันนี้ พรขาวเล่นกับน้องจิวหลิวทัพทวี จิวหลิวทัพทวีเล่นแอบกับพี่พรขาว ดุงดิ้งดุงดิ้งดุงดิ้งแอบ ยืนดูนั่งดูด้วยกับประกายเพชร ประกายเพชรดูน้องเล่น ประกายเพชรดูน้องเล่น หยอกล้อแย่กันไปมา น้องจิวหลิวเล็กกว่าเขาแต่ก็ มีโอกาสจะโตทันแล้ว จะทันโตพี่ๆแล้ว เดี๋ยวก็ทันแล้วเนาะ จิวหลิวเก่ง พ้นฝ่ามาได้ด้วย พลังบุญ <laughs> ด้วยใจอันแกร่งกล้า สามารถอยู่กับ พี่ๆได้อย่างสบาย จิวหลิวทับทวี เล่นแอบกันตรงนี้ ครับหลวงปู่ก็ได้ถ่ายภาพน้องๆเหมียวให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูกัน เป็นคลิปๆไปเนาะ แต่ละคลิปก็อาจจะได้เห็นไม่ครบทุกทุกเหมียว เนื่องจากว่า เขามาไม่พร้อมกันเนาะ มาไม่พร้อมกัน หลวงปู่อยู่ตรงนี้เล่นกันตรงนี้ก็ถ่ายตรงนี้ ถ้าอยู่อีกตรงหนึ่ง อีกที่หนึ่งก็ถ่ายอีกที่หนึ่งก็ไม่ได้พร้อมกัน ก็จะมีบางเหมียวเท่านั้นที่ได้เห็นนะ ที่ไม่เห็นก็ ไม่ทราบว่าจะจะ จะทำอย่างไร เนื่องจากว่ามันพื้นที่กว้าง เขาอาจจะอยู่ตามป่าตามชายป่าบ้าง ตามอิสระของเขาเนาะ ก็ได้เห็นตามที่ที่ได้เห็นแน่เนาะครับ ทุกคนทุกเหมียว ก็ยังอยู่ดีมีสุข ส่วนเหมียวที่ไม่ได้เห็นหน้าเลยนานๆ อันนั้นหลวงปู่ก็ตอบไม่ได้ว่าเขายังอยู่ดีมีสุขหรือไม่ เนื่องจากว่าเขาไม่เข้ามาให้เห็น แต่อาหารที่วางไว้ก็ ไปดู ตามชายป่าชายกระท่อมตามกองฟางศาลา ก็หมดทุกครั้งเนาะ เชื่อว่าเขาคงมากิน แต่เขาไม่เข้ามาอยู่ในวัดก็ ขอให้เขาอยู่ดีมีสุขปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็ ดีแล้วเนาะ แต่ถึงแม้ว่าเขาไม่เข้ามาก็ แต่ความ เป็นแมวสัญชาตญาณของเขาก็สามารถ ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยได้ และบริเวณนี้ก็เป็นป่าที่กว้าง ส่วนป่าที่อยู่ในป่าชุมชน ที่ ป่าคูรั้วที่ครั้งก่อนที่มีแมวอยู่กระจายกระจายนั่นนะ ตอนนี้ก็ ร่อยหรอลงไป เนื่องจากว่าช่วงนั้นก็มี โรคภัยต่างๆก็ได้ตายไปมาก ก็ไม่ทราบว่าตายไปเท่าไหร่จำนวนก็ไม่ได้เช็คได้ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ดูแล พระที่อยู่ที่นั่นก็ตอนนี้ก็ อืม ไม่อยู่แล้วเนาะเพราะออกพรรษาแล้วก็ได้ สัญจรไปอย่างสถานที่ต่างๆ ก็ไม่ได้อยู่แล้ว อยู่แค่พรรษาเดียวก็จากไป ตอนนี้ก็มี ญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆนั้นนะคอยให้อาหาร หลวงปู่ก็นำอาหารไปฝากให้ญาติโยมเขา เอาไปไว้ให้ ก็อาจจะไม่ทั่วถึงก็ ช่วยได้เท่าเท่าที่ช่วยได้เนาะเราพยายามช่วยที่ช่วยได้ เท่าที่ช่วยได้ ช่วยพยายาม ทำดีที่สุดแล้ว ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ส่วนจะไปจับไปให้เขามา รับวัคซีนหรือว่าจับไปทำหมันนั่นก็คงจะ ยากเนาะ เพราะขนาดให้อาหารเขายังไม่เข้ามาหาเราเลยครับ มันเป็นพื้นที่กว้างนะพื้นที่ก็เป็นร้อยร้อยไร่นะ ก็ ส่วนที่อยู่ที่วัดนี่ก็อยู่ดีปลอดภัย ก็ขออนุโมทนา กับ เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปครับก็ขอให้ความสุขนี้จงจงถึงยังทุกๆคนทุกๆท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ โชคดีมีสุขทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ